ว่า
เป็นหยัง
มีหยังกันน่ะ
ดอกไม้
ใส่มาเบิ่งดู
นี่เด้
ดอกไม้ติ
ดมเบิ่ง
เอามาหยังน่ะ
มื้อนี้วันวาเลนไทน์เด้ เขาให้ฮักกัน ผู้ใดฮักกันก็ซื้อดอกไม้ให้กันในวันวาเลนไทน์นี่ตั่ว
เอาขึ้นมาเบิ่งพี้แหน่ อยากเบิ่งใกล้ๆ เร็ว
น้องไปไสล่ะ คือบ่เห็น
อยู่เทิงพี้ล่ะ ขึ้นมาโลด เดี๋ยวมันก็ลงมาส่องเบิ่ง
เด้ นี่เด้
ใส่
จังซี่
โอ้ นี่
เฮาฮักผู้ใดเฮาก็ซื้อไปให้ผู้นั้นจังซี่แหม เข้าใจบ่นี่
โอ้ เจ้าบ่ต้องฮักข่อยดอกซั่น
เป็นหยังล่ะ
ข่อยบ่กินดอกไม้ คันปลาทูสองตัวยังพอว่าอยู่
โอ้ยเนาะ
ป๊าป๊าทำอะไรเหรอคะ
กำลังให้พี่ป๊อปดูดอกไม้อยู่ครับ
เอาไปให้มันเบิ่งดูพ่อ ให้มันเบิ่งดูอีน้อยๆ นั่น หามันมักดอกไม้
นี่ไงลูก
แบบนี้เหรอ
เห็นไหม เป็นแบบนี้แหละ
เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ให้คนที่รักไง
แมวกินได้ไหมคะ
นั่นข่อยว่าแล้วมันสิอยากกิน <laughs> เอ้ย อย่าหาซื้อมาให้แมวเด้อ
โอ้ย คนเขาก็บ่กินดอกไม้ดอก บักอันนี้ก็เว้าไปทั่วเนาะ
เจ้าอย่าวางไว้ทั่วทีปเด้อ อีน้อยๆ มันกินบ่เลือกเด้อ
อย่าเว้าให้น้องให้ฮักกันวันวาเลนไทน์หั่น
นี่รักพี่ป๊อปค่ะ นี่แน่ พี่ป๊อปอยากลองดีใช่ไหม คิดว่านี่จะกลัวพี่ป๊อปเหรอ
อิหยังน้อบัดนี้
มึงเล่นแฮงปานนี้ติฮะ
ฮะ โอ้ โอ้ เอา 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 กัดกันแล้ว อ๋อ ป๊อป ป๊อป อย่าไปกัดน้อง โอ้ย เซา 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 โอ้ย เซากัดกัน โอ้ย ว่างั้นคือว่าฮักกันอยู่ Happy วัน Valentine's Day นะครับทุกคน